รวบสาวสองไม่สำนึกลวงเด็กค้ากามทำผิดซ้ำซากครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับ เข้าไปจับกุมตัวนายสุรเกียรติอายุ ยี่สิบห้า ครับ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในความผิดฐาน หนึ่ง ค้ามนุษย์โดยเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่าย พามาจากหรือส่งไปยังที่ใดจัดจัดให้อยู่อาศัยหรือรับไว้ซึ่งเด็กนะมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณีนะครับ สอง เป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไปซึ่งบุคคลใดเพื่อบุคคลนั้นยังไม่เกิน สิบแปด ปี สาม ชักจูงส่งเสริมและยินยอมให้เด็กประพฤติตัวไม่สมควร หรือน่าจะทำให้เด็กมีประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิด สี่ สนองความใคร่ของผู้อื่น ห้า กระทำการด้วยประการใดๆ โดยการช่วยเหลือให้ความสะดวกหรือคุ้มครองการค้าประเวณีของผู้อื่น หก โดยทุจริตรับไว้เป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปซึ่งบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี เจ็ด พรากผู้เยาว์อายุ สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดา สถานที่จับกุมนะครับก็บริเวณหน้าบ้านเช่าตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ พฤติกรรมก็คือเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ทำการช่วยเหลือนางสาวเออายุ สิบหก ปีเหยื่อจากการค้าประเวณีเด็ก ซึ่งจากการซักถามทราบว่าเมื่อประมาณสักปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเอเนี่ยได้รับการติดต่อและก็ชักชวนหว่านล้อมผ่านทางแอปพลิเคชัน Messenger จากนายสุรเกียรติหรือพี่ฟ้าอายุ ยี่สิบสี่ เป็นสาวสองนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยให้รับงานขายบริการครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นายสุรเกียรติเนี่ยนะครับก็จะได้ค่าในหน้าครั้งละ ห้าร้อย นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับนายสุรเกียรติเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ ก็ตรวจพบว่าก่อนหน้านี้สุรเกียรติเนี่ยก็เคยถูกจับกุมในข้อหาค้ามนุษย์นะครับโดยนายสุรเกียรตินั้นได้ปล่อยเงินกู้แล้วก็บังคับขู่เข็นสองพี่น้องอายุ สิบห้า และก็ สิบสาม ปี ให้รับงานขายบริการเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้กับตนครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท ซึ่งหากไม่รับงานก็จะโดนข่มขู่ด่าทอและก็ทำร้ายทุบตี อีกทั้งยังพบประวัติการกระทำความผิดอย่างโชคโชนด้วย ซึ่งเคยถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงสินค้าทางออนไลน์อยู่หลายครั้งครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดำเนินการสืบสวนติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้จนกระทั่งพบว่าผู้ต้องหานั้นอยู่ในระหว่างการได้รับการประกันตัว แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าแห่งนี้ที่สุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวเอามาสอบถามดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ สอบถามคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา แต่ผู้ต้องหาสินะถ้าติดคุกไปแล้วเนี่ยนะครับออกมาอีกนะครับได้รับการประกันตัวออกมาอีกเราจะรับประกันได้ยังไงว่าเขาจะไม่มาก่อคดีอีกนะฮะ และจะแก้ไขตรงนี้ยังไง หรือ จะปล่อยให้เป็นภาระสังคมต่อ น่าคิดนะครับ